Samsung ได้เปิดตัว Galaxy Note 5 และ Galaxy S6 Edge Plus วางขายในตลาดเร็วกว่าที่คาดไว้ เพื่อการแข่งขันในตลาดกับบริษัทอื่น แต่ดูเหมือนว่าจะไม่หมดแค่นั้น คิวต่อไปที่จ่อมาเปิดตัวคือ Samsung Galaxy S7 ที่มีการผลิตอย่างรวดเร็ว และ Samsung ระบุชื่อว่า Lucky LTE โดยผ่านการทดสอบใน Geekbench เมื่อวานนี้ ซึ่งทางสื่อ Sam Mobile ก็อ้างว่าอุปกรณ์ตัวนี้เป็นต้นแบบตัวแรกของ Samsung Galaxy S7 อย่างแน่นอน โดยตัวเครื่องจะใช้ชิปเซ็ต Exynos 8890 และยังมีรุ่นที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 820 และกราฟิก Adreno 530 ด้วย โดยหน้าจอก็จะเป็นขนาด 5.7 นิ้ว ความละเอียด 1440 คูณ 2560 พิกเซล RAM 4GB และหน่วยความจำภายใน 64GB พร้อมกับกล้องถ่ายรูปความละเอียด 20 ล้านพิกเซล ซึ่งเมื่อมองดูชื่อที่เขียนว่า Lucky นั้น ก็หมายถึงความโชคดี และนี่ก็เป็นชื่อรุ่นรุ่นที่ 7 ซึ่งเลข 7 นั้นก็ถือเป็นความโชคดีของหลายวัฒนธรรมทั่วโลก อย่าลืมกด subscribe Channel ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ